ตำรวจเตือนกลลวงใหม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างเป็น DSI หลอกโหลดแอปป้องกันโกง พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แจ้งเตือนประชาชนให้รู้เท่าทันถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปัจจุบันแก๊งคอลเซ็นเตอร์พยายามพัฒนารูปแบบการหลอกลวง ล่าสุดพบว่าคนร้ายมีรูปแบบในการหลอกลวงใหม่ โดยการแอบอ้างเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI แจ้งข้อมูลผ่านระบบเสียงอัตโนมัติ แนะนำแอปพลิเคชันป้องกันการถูกโกง ซึ่งมีการอ้างว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวสามารถป้องกันการโกงได้ทุกรูปแบบ โดยให้เหยื่อติดตั้งในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งหากเหยื่อหลงเชื่อติดตั้งแอปพลิเคชันตามที่คนร้ายบอก อาจถูกเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์อย่างเช่น ข้อมูลบัญชีผู้ใช้ ข้อมูลรหัสผ่าน ข้อมูลบัญชีธนาคาร ทำให้ได้รับความเสียหาย หรือคนร้ายอาจหลอกให้ติดตั้งโปรแกรม Remote Desktop ซึ่งจะทำให้โทรศัพท์ของเหยื่อถูกมิจฉาชีพควบคุมได้ และเข้าใช้งานโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน ที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงิน อย่างเช่น สั่งให้ถอนเงินหรือโอนเงินได้อีกด้วยทั้งนี้ต้องระมัดระวังในการติดตั้งแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ เพราะหากเป็นแอปพลิเคชันที่คนร้ายทำขึ้น อาจทำให้พี่น้องประชาชนมีความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทางออนไลน์ได้ ทั้งนี้สามารถแจ้งเบาะแสไปยังสายด่วนศูนย์รับเรื่องร้องเรียน เบอร์โทรและ เอส เอ็ม เอส มิจฉาชีพได้ที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงแต่ละเครือข่ายมือถือก็แจ้งได้เช่นกัน เอ ไอ เอส โทร หนึ่งหนึ่งแปดห้า ดี แท็ก โทร หนึ่งหกเจ็ดแปด และ True โทร เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ